ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ กับแตงโมซึ่งเป็นตัวแทนของทีมฝากรักนะครับและน้องเบนซึ่งเป็นตัวแทนของทีมฝันและใฝ่ คุยกับแตงโมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่แตงโมออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยได้ติดตามดูเพื่อนๆอยู่ด้วยป่ะครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ออกจากบ้านไปก็ติดตามดูทุกวันค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนความผูกพันที่เราได้อยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
คิดถึงใจจริงๆอยากโทรมาคุยกับเขาไหม
อยากค่ะแต่ก็ได้แต่ดูแล้วก็ส่งกำลังใจค่ะ
ครับแล้ววันนี้ได้กลับมาบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเวที Impact Arena
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ใฝ่ฝันของศิลปินหลายๆคนเลยนะครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะการได้เป็นส่วนหนึ่งใน True AF10 ปีนี้นะคะใน 24 คนเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วก็มันได้มากกว่ามิตรภาพเพราะว่ามันเป็นเหมือนความผูกพันเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วค่ะ
เชิญนาทิวครับ
มาถามเบนซ์กันบ้างดีกว่านะครับผม
ครับผม
ก็ถามง่ายๆว่าหลังจากที่เราออกจากบ้าน AF ไปเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างแล้วเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็ ถ้าพูดถึงด้านชีวิตจริงๆอ่ะด้านการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ว่าความรู้สึกของเราที่ออกไป การที่เราได้เห็นสายตาของ ใครสักคนที่ให้กำลังใจเราสายตามันบอกอะครับเรารู้สึกปลื้มใจแล้วก็ซาบซึ้งมากที่เราได้รู้สึกอย่างนั้นจากการที่เราออกไปจากตรงนี้ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เบนซ์มีอะไรอยากที่จะบอกไปถึงแฟนๆ AF10 หรือว่ามีอะไรอยากจะบอกไปถึงคนที่มีฝันให้เขามีกำลังใจในการล่าฝันต่อไปไหมครับ
ครับอยากพูดแทนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่า คือพวกเราทั้ง 24 คนเนี่ยก็เป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาครับการเข้าไปอยู่ในรายการที่เป็นเรียลิตี้อย่างเงี้ยครับมันต้องเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรที่มันผิดพลาดบ้าง ถูกต้องบ้างไม่ถูกไม่ควรบ้างก็อยากให้เข้าใจครับแล้วก็อยากจะขอโทษ แทนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนถ้าเกิดภาพหรือคำพูดอะไรที่มันไม่ดีออกไปครับแต่ก็ จะบอกว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนใน AF10 ปีนี้ครับ ตั้งใจทุกอย่างตั้งใจทำตามความฝันทุกวินาทีที่เขาได้อยู่ในบ้านครับเชื่ออย่างนั้นครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแตงโมและเบนซ์ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ